สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครอบครัวดินน้ำลมฝนนะคะไปเที่ยววังน้ำเขียวกันนะคะ สัมภาษณ์สาวสวยก่อน น้องเมย์ไปไหนไปเนี่ย
วังน้ำเขียวค่ะ
ไปวังน้ำเขียวไปดูอะไรกันวังน้ำเขียวไปทุกปีเลยนี่
พาเด็กๆไปเก็บสตรอเบอรี่
อ๋อพาเด็กๆไปเก็บสตรอเบอรี่นู่นๆเด็กๆของเรานะคะ นะเด็กๆของเราคุณมารู้คุณมาลิคุณมารวย วันนี้จะไปเก็บสตรอเบอรี่กันใช่ไหม ไหนใครใครเก็บสตรอเบอรี่วันนี้ มาลิเลยลูก
ด้วยจะไปไหนกัน
เออไปไหนกันครับ วันนี้นะคะลูกหลานเรานะคะดินน้ำลมฝนนะคะมีทุกวัยดีทุกวัยนะคะอันนี้คือวัยสามขวบนะคะกับวัยสี่ขวบนะคะ เรามีทุกวัยนะคะ อันนี้นะคะวัยสิบห้านะคะวัยสิบห้าหนูน้ำเนี่ยวัยสิบห้าสิบห้าใช่ไหมหนูน้ำ
สองนิ้วไหน
หนูน้ำสิบห้านะคะสิบห้ายัง
สิบห้า
สิบห้าแล้วอ่ะไหนไหนใครใครใบต่อไปหนู
ไปห้าสิบห้าค่ะ
อันนี้ห้าสิบห้าไว้ทีหลังนะคะอันนี้อันนี้ยี่สิบห้าใช่ไหม
ยี่สิบแปดแล้ว
ยี่ อ่ายี่สิบแปดแล้วเนี่ยอันนี้อะไรอันนี้สามสิบนะคะโอ้สามสิบสามนะคะส่วนอันนี้ไหนไหนใบสี่สิบ
แต่สามสิบสาม อันนี้อันนี้ไปหกสิบค่ะหกสิบค่ะ
นี่ ยังอันนี้สี่สิบอันนี้ใบอะไรนี่ใบอะไรนี่
มาสี่สิบได้ยังไง
สามสิบเหมือนกันป้าเพนเรา ห้าสิบห้านะคะป้าเพนกับป้าฝนนะคะห้าสิบห้านะคะ
โอ้หกสิบหกสิบ แม่ก็จะหาที่ใหญ่ก็สี่สิบ
จะเกษียณแล้วนะคะเกษียณแล้วนะคะ เออ สำหรับการไปเยี่ยมชมวังน้ำเขียวอยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมาของเรานะคะ
นู่นไว้สิบห้ายังไม่ออกมาเลยนู่น
เอ๊ะมีไม้หกสิบไหมนี่
นี่ก็บอกไว้หกสิบ เพื่อเขียนเรียกหลานมาลูกอะไร นี่
สามมาของเรานะคะวันนี้นะคะวัยละอ่อนของเรานะคะ กับลูกหลานตัวน้อยๆไหนมาลูกคนไหน
มาลูกครั บ
นี
น่ี่
มารีคนไหน
มาลูก นี่คนนี้
ไหนมารวยมารวยคนไหนครับมารวยคนไหนเอ้ยเก่งมากเลยครับ
มันบอกคัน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 หัวมันไม่ยอม
วันนี้นะคะ พี่ปาล์ม อ่ะเอาเชือกเอาชัยนะเอาเลิกเอาชัยนะคะจะไปพาลูกพาหลานไปเที่ยววังน้ำเขียวกันนะคะไหนใครเจ้าภาพใครเจ้าภาพใครเจ้าภาพวันนี้กิลมนะคะเจ้าภาพวันนี้ สวิตเซอร์แลนด์แดนอีสานนะคะวังน้ำเขียว สวัสดีค่ะถึงแล้วนะคะวังน้ำเขียวไร่สามพี่น้องสตรอเบอรี่ของเรานะคะ สถานที่แรกนะคะวังน้ำเขียวนะคะสวยๆอย่างนี้ป้ามเป็นไง
ดี
อากาศดีนะเออ
สวยงามมากเลย
ไร่สตรอเบอรี่ไร่สามพี่น้องสตรอเบอรี่นะคะไปดูนะคะสวยๆนะคะ สำหรับไร่สตรอเบอรี่นะคะ ที่วังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัด นครราชสีมา
ไอ้ยาด้วย
หันมาหน่อยเร็ว
น้อง
ไม่ต้องอยู่ในกล้องเองเด็ก
ปาม
โอ้ยส่งให้ก็ได้ดอก
เอ อไม่เคยยากหรอก
เสียงข้างนี้ สวยๆนะคะ สวยๆสวยๆนะคะ แวะชมนะคะ นี่ นางแบบของเรานะคะ ลงมาแล้วนะคะ <laughs> กับนายแบบของเรา โอเค คุณมารู้กับพ่อปาล์มนะคะ เอ้ยพี่น้ำเอ้มาแล้ว สถานที่แรกของเรานะคะ แวะชมนะคะ ไร่สามพี่น้องนะคะไร่สามพี่น้องสตรอเบอรี่นะคะ
ไปเลยไป
สวยสวยสวย นี่คือนางแบบของเรานะคะ คนแรกนะคะ มาแล้วนะคะ นี่นางแบบของเรานะคะ มาแล้วนะคะ คนที่หนึ่งนะคะ พี่น้ำของเราเองนะคะ เบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่ง
มันสวย
อันนี้ป้าเพนนะคะป้าเพนอ่าคนที่สองมาแล้วนะคะป้าเพนของเรานะคะ มาแล้วนะนะคะ มาแล้วนะคะ นี่นางแบบน้อยของเรานะคะ
ดีกว่าดูปงเมดี
คุณ คุณมะลินะคะ คุณมารู้นะคะ
ปงเมเปิด
ปงแม่เปิดนะคะ แม่เมย์นะคะ มาแล้วสวยๆนะคะ รูปสวยๆนะคะ นี่ มารูปเป็นไงลูก โอเคไหมครับ เก่งจังเลย และชมได้สตรอเบอรี่นะคะ สวยๆนะคะ ที่วังน้ำเขียว หนึ่งปีหนึ่งครั้งนะคะ ที่เราได้พาลูกหลานมา เที่ยวชมบรรยากาศนะคะพี่ถา อันนั้นก็ป้านางของเรานะคะ ป้านางชอบ นี่อย่างนี้เลย นู้นดอกไม้สวยๆนะคะ ดอกไม้สวยๆ พี่ฝนจะพาไปดูดอกไม้สวยๆ ไม่มี ไม่มีสวยๆ ดอกไม้สวยๆ ต้นอะไร
คำแบก
เออเอออันนี้ต้นอะไรเนี่ยสวยๆเนี่ย ประเพณต้นอะไรเนี่ย
พ่นสี
พ่นสีใช่ไหมสวยๆเนาะ
พ่นสีแล้ว
โอ้ ดอกไม้สวยๆน้อง อันนี้อะไรเนี่ย ดอกอะไรเนี่ย
อันนี้
ต้นอะไรเนี่ย ผักชีลาว ผักชีลาวเนี่ย ระวังรอบนะลูก ดูดูดอกไม้สวยๆนะคะ อันนี้ดอกไม้อะไรเนี่ย ดอกอะไร
ดอกเสี้ยน
สองพี่น้อง
ดอกผักเสี้ยนอ่ะ
ดินน้ำลมฝนนะคะ พี่นางนะคะ
พี่น้ำพี่ลมค่ะ
พี่ฝนนะคะ ไร่สามพี่น้องนะคะสนใจแวะมานะคะแวะชมธรรมชาติ ที่วังน้ำเขียวนะคะเอ่อเป็นอำเภอจังหวัดเราเองนะคะอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะคะติดอยู่กับอำเภอคอนบุรี บ้านเราเองค่ะ สวย แม่เมย์ สวย หันหน้ามาหน่อยเร็วเอ้น่ารักน่ารักนะคะ ความอบอุ่นเกิดขึ้นนะคะกับครอบครัวของเรา ลูกค้ากำลังมาเต็มเลยนะคะสำหรับไร่สามพี่น้องนะคะตรงนี้นะคะจุดแวะชมวิวจุดแรกของเรานะคะสวยๆแบบนี้นะคะ ต้นสตรอเบอรี่ก็ไม่แพงนะคะ ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ เอาไปปลูกที่บ้านเราเผื่อจะได้กินมั่งสองแม่ลูกนะคะสองแม่ลูก
เอากล้องอะไรดีกว่า
คนคนถ่ายคือลูกสาวคนโตนะคะเอาเร็วๆสองคนแล้วถ่ายรูปคู่หน่อยเร็ว นาง นี่ <laughs> น่ารักจังเลย สวยๆนะคะ เดี๋ยวเราแวะมาใหม่นะคะคุณแม่ค่ะ สวยๆนะคะ จุดแวะชม จุดที่สองของเรานะคะไร่เริฟนะคะไร่เริฟสตรอเบอรี่นะคะณวังน้ำเขียวนะคะ ดูนะคะ สวยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ไร่ ไร่เริฟนะคะไร่เริฟ
นั่นบ้านไข่ บ้านอะไร ไม่ไม่ไม่ไปไม่ไป นั่งกับตานี่นั่งกับตา มาลีมาลี
ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับ
มาลี
ป้าไม่ฟังแม่แม่จะพากลับ
ไปถ่ายได้ยัง
หนูมาถ่ายรูปกับเด็กหน่อยเร็ว
สวยๆนะคะ สาวๆหันหน้ามาหน่อยเร็ว สวยๆนะคะตรงนี้นะคะไร่เลิฟนะคะ สวยๆสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้จุดถ่ายรูปอีกแล้วนะคะที่เราชอบนะคะ นี่นี่
กินจังลูก
ร้อน ไหนห่าน โอ้เสียงห่าน ไปกันแล้ว
สักรูปหน่อยสักรูปหน่อย
หันมา แม่เมย์หันมา เอ๊ะ มาเลย เด็กดี วันนี้นะคะพี่ฝนพาเที่ยวชม อำเภอวังน้ำเขียวนะคะ พื้นที่จุดท่องเที่ยวของจังหวัดเรานะคะสวยๆนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ไร่เลิฟนะคะไร่เลิฟสวยๆเลยนะคะ แวะสวนไหนเราก็จะซื้อนะคะสำหรับ ต้นสตรอเบอรี่นะคะที่เราจะเอาไปลองปลูกกันที่บ้านนะคะ จุดนี้นะคะ
เดี๋ยวจะได้ไปเห็น
จุดนี้หกสิบบาทนะคะจุดนี้ ออกดอกแล้วนะคะ
อีนี่ลูก
นี่นี่นี่คือดอกสตรอเบอรี่นะคะนี่ดอกสตรอเบอรี่นี่
นี่ก็ไม่มีลูกนี่
ในลูกในลูกสตรอเบอรี่
เอาไอ้ยักษ์ต้นที่นางคุณยาวสี่ต้น
ไหน พี่รวมบอกว่าเอาสีต้นนะคะนี่ นี่
สมบูรณ์
นี่คือลูกสตรอเบอรี่นะคะที่เราจะไปปลูกกัน ปลูกกระดอกดาวเรืองสวยๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ไร่เลิฟนะคะ แวะซื้อของกันก่อน
ติดมาสิ
วังน้ำเขียวนะคะทริปนี้ก็จบแล้วนะคะ พาลูกพาหลานมาเที่ยว
อย่าไว้ปิดทอง
ไป ปิดคลิปแล้วนะคะปิดคลิปแล้วนะคะ กลับกันแล้วค่ะ หิ้วของกันพรุงพลังเลย คลิปเที่ยววังน้ำเขียววันนี้นะคะถ้ามีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนูมะลิด้วยนะคะหนูมะลิหนูมะลิ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ